คุณกำลังฟัง Pop Culture Podcast จรรยาบรรณของนักข่าวบันเทิงอยู่ตรงไหน สวัสดีครับ ผมป๊อปณัฐวุฒิแสงชูวงศ์ CEO ของแบไต๋และนี่คือ Pop Culture Podcast episode ที่ 19 ครับ วันนี้ผมจะชวนคุยเรื่องจรรยาบรรณของนักข่าวบันเทิงอยู่ตรงไหน แน่นอนว่าผมหยิบประเด็นนี้เนี่ยมาจากกรณีที่มีนักข่าวคนหนึ่งเนี่ยไลฟ์ผ่านโซเชียลมีเดีย เธออ้างว่าเธอถูกดาราดังคนหนึ่ง ต่อว่าตัวเธอเนี่ยด้วยคำหยาบคาย เพราะว่าไม่พอใจที่ถูกนักข่าวคนนี้สัมภาษณ์ในเรื่องส่วนตัวที่เขาไม่อยากจะตอบ แต่เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยไม่ได้เกิดขึ้นในขณะที่นักข่าวคนนี้สัมภาษณ์ครับ แต่ว่านักข่าวคนนี้อ้างว่าเกิดที่ลานจอดรถ คือพูดง่ายๆว่าดาราคนนี้เนี่ยหัวร้อนแล้วมาตั้งแต่โดนคำถามที่เขาไม่คิดว่าจะเหมาะสมในการที่จะโดนถามเกี่ยวกับเรื่องความรักนี่แหละครับ จากนั้นเขาก็มาเจอนักข่าวคนนี้อีกที่ลานจอดรถ ก็เลยของขึ้นหลุดคำหยาบคายออกมา นักข่าวคนนี้อ้างว่าเธอเนี่ยเป็นแฟนคลับของดาราคนนี้อยู่แล้ว เป็นอยู่มานานมาก แล้วก็รู้สึกเสียใจที่โดนต่อว่ารุนแรงหยาบคายแบบนี้ ทั้งที่ตอนนั้นเนี่ย เธอบอกว่าเธอถอดหัวการเป็นนักข่าวออกไปแล้วนะ เธอบอกว่าตอนที่ไปเจอดาราคนนี้อีกทีที่ลานจอดรถเนี่ย คือตามไปในฐานะแฟนคลับ ไม่ใช่นักข่าวนะทำไมดาราคนนี้ต้องมาต่อว่าเธอด้วยต้องมาด่าเธอด้วย ผมจะไม่ตัดสินนะครับว่าใครถูกใครผิดในกรณีที่เกิดขึ้น แต่เอาอย่างนี้ก่อน ถ้าเรายึดจากคำพูดของนักข่าวว่า ตอนสัมภาษณ์เนี่ยฉันเป็นนักข่าวนะ ฉันทำตามหน้าที่นะ แต่ตอนนี้เนี่ยที่มาที่ลานจอดรถเนี่ยฉันเป็นแฟนคลับ ไม่ได้เป็นนักข่าว มาต่อว่าฉันทำไม คือถ้าคิดในทางกลับกันนะครับ ดาราคนนั้นเนี่ยตอนที่ยืนให้สัมภาษณ์อยู่หน้า backdrop หรือที่งานอีเวนต์เนี่ย อันนั้นเขาเป็นดาราเป็นนักแสดง แต่พอจบงานเนี่ยเขาไปที่ลานจอดรถ ไปกินข้าวไปเดินห้างไปกับแฟน นั่นก็คือเวลาส่วนตัวของเขา มันก็คล้ายกับที่นักข่าวอ้างว่า มีหมวก2ใบ คือเป็นเดี๋ยวเป็นนักข่าวเดี๋ยวเป็นแฟนคลับ ผมว่าดาราเขาก็มีหมวก2ใบเหมือนกัน คือเป็นดาราแล้วก็เป็นคนธรรมดา จริงอยู่ที่ว่าความเป็นดาราเป็นคนดังเนี่ยมันต้องแลกมากับความเป็นส่วนตัว ทำอะไรเนี่ยก็ต้องระมัดระวังไม่ให้ตกเป็นข่าว แต่ผมว่าบางทีมันก็เกินไปที่นักข่าวเนี่ยจะให้ดารามาคอย พี่นอบพี่เทาเอาอกเอาใจนักข่าวนอกเวลางานตลอด ผมย้ำนะครับว่านอกเวลางานนะ คือ ถ้ายกตัวอย่างให้เห็นชัดเจนเนี่ย หลายคนน่าจะเคยได้ยินกรณีที่มีดาราเนี่ยพูดจาไม่เหมาะสมต่อหน้านักข่าวในขณะให้สัมภาษณ์ในงานอีเวนต์ ถึงบางคนถึงขั้นเหวี่ยงวีนแล้วก็เดินหนีออกไปเลย อันนั้นคือก็ไม่ใช่ อันนั้นก็คือแรงไป อันนั้นถือว่าเป็นดาราทำตัวไม่เหมาะสม เพราะว่าหน้าที่ของคุณเนี่ยคือให้สัมภาษณ์นักข่าวที่มารอคุณที่งาน แล้วก็คุณไม่ควรพูดจาหรือทำตัวไม่เหมาะสมในขณะที่อยู่ให้สัมภาษณ์อยู่ในงาน เพราะว่าคุณก็ได้รับค่าตัว คุณก็ต้องทำหน้าที่ของคุณให้ดีที่สุดในตอนนั้น แต่ถ้านอกเหนือจากเวลางานแล้วเนี่ยผมว่ามันเป็นสิทธิ์ส่วนตัวของเขานะ คือเขาสามารถที่จะปฏิเสธที่จะให้สัมภาษณ์หรือว่า บางทีแฟนคลับจะขอถ่ายรูปด้วยเนี่ยเขาก็ปฏิเสธได้นะครับคือแน่นอนละบางทีอาจจะฟังดูไม่น่ารักเลยแบบโหขอแป๊บเดียวไม่ได้เหรอขอถ่ายรูปด้วย แต่ไม่ว่าเหตุผลจะเป็นยังไงเนี่ยเขาก็มีสิทธิ์ที่จะปฏิเสธเราครับ และถ้าเราไม่พอใจเนี่ยเราไม่ชอบเนี่ยเราก็มีสิทธิ์ที่จะไม่ติดตามเลิกติดตามเขาได้เหมือนกัน ทีนี้กลับมาที่เรื่อง หน้าที่แล้วก็จรรยาบรรณของสื่อบันเทิงกันหน่อยละกันอันนี้ผมเน้นเลยนะครับว่านักข่าวบันเทิงหรือสื่อบันเทิงนะครับเพราะว่าถ้าจะให้มานั่งพูดนักข่าวหรือสื่อมวลชนทั้งวงการเนี่ยน่าจะเวลาไม่พอ คือด้วยความที่ผมทำงานอยู่ในวงการเนี้ยมานานมากคือไม่ได้จะอยู่ในวงการบันเทิงขนาดนั้นหรอกแต่ว่าทำนิตยสารเกี่ยวกับแฟชั่นมา10กว่าปีได้เราก็คลุกคลีกับดาราศิลปินผู้จัดการค่ายเพลงค่ายหนังแล้วก็พอจะเห็นวิธีการทำงานของนักข่าวบันเทิงพอสมควรครับ สมมุติว่าเราไปงานอีเวนต์งานหนึ่งเนี่ยทีม PR ของอีเวนต์เนี่ยก็จะส่งหมายเชิญให้ นักข่าวบันเทิงเนี่ย ว่ามีดาราคนไหนไปที่งานอีเวนต์นี้บ้างถ้าเป็นดาราที่กำลังมีข่าวอยู่เนี่ยนักข่าวก็โอ้โหจะไปรุมถึงกันที่งานเลยทันทีเคยได้ยินไหมครับว่าบางทีเนี่ยจะมีการโพสต์ล้อกันเล่นๆว่าวันนี้เนี่ยอีเวนต์อื่นไม่ต้องจัดแล้วนะเพราะนักข่าวไปรวมตัวกันที่งานนั้นหมดแล้วหมายถึงเวลามีงานที่ บังเอิญล็อกคิวดาราคนหนึ่งไว้เนี่ยแล้วดาราคนนั้นเกิดเป็นข่าวดราม่าในเมื่อวานนี้หรือวันนี้พอดีตอนเช้าเนี่ยตอนเย็นวันนั้นเนี่ยรับรองว่านักข่าวทุกคนเนี่ยรุมแห่กันไปที่นั่นทันทีเพื่อให้ได้ข่าว และทุกครั้งเนี่ยที่นักข่าวบันเทิงยื่นไมค์ถามนักแสดงดาราศิลปินนักร้องเนี่ย ก็ไม่เคยที่จะถามเรื่องผลงานเลยแต่ถามแต่เรื่องส่วนตัวเรื่องความรักเรื่องแฟนเมื่อไหร่จะแต่งงานเลิกกันเพราะอะไรทะเลาะกับคนนั้นจริงไหมทวีตแบบนี้คือด่าใครหรือบางทีแบบทำไมกล้าโพสต์รูปชุดว่ายน้ำลง IG อะไรแบบนี้ครับคือน้อยครั้งมากที่เราจะได้ยินเรื่องผลงานการแสดงหรืองานในวงการบันเทิงหรือไม่ก็บางทีก็สัมภาษณ์แหละเพราะว่าบางทีต้องเริ่มต้นด้วยคำสัมภาษณ์คำถามพวกนี้ก่อนให้เป็นมารยาทแต่สุดท้ายเนี่ยก็ไม่ได้ตัดเอามาลงแต่เรื่องดราม่าอย่างเดียวเรื่องข่าวฉาวเรื่องส่วนตัวอย่างเดียว นักข่าวบันเทิงได้ฟังผมแบบนี้เนี่ยก็อาจจะตอบกลับว่าก็ต้องทำข่าวดราม่าแบบนี้ไงเรื่องความรักเรื่องเตียงหักคนถึงจะสนใจถ้าทำข่าวผลงานบันเทิงทั่วไปคนไม่ดูคนไม่อ่าน ถามว่าจริงไหมก็อาจจะมีส่วนจริงครับแต่ผมไม่เชื่อว่าคนจะสนใจอยู่แค่นั้นคือ ผมเชื่อว่าคุณทำควบคู่กันไปได้นะคือไม่ต้องถึงกับต้องถามแต่เรื่องงานห้ามถามเรื่องส่วนตัวเลยอันนั้นก็อาจจะเกินไปในยุคนี้แต่ก็ควรมีสัดส่วนบ้างคือที่สำคัญเนี่ยคุณควรรู้ว่าขอบเขตของคำถามเนี่ยอยู่ตรงไหน คำถามไหนที่รู้สึกว่าล้ำเส้นไม่เคารพสิทธิส่วนบุคคลของเขาก็ไม่ควรถาม แล้วผมว่าสมัยนี้เนี่ยวงการบันเทิงเนี่ยมันก็เปลี่ยนไป คุณอย่าลืมว่าดาราทุกคนเนี่ยมีโซเชียลมีเดียมีเพจของตัวเองค่ายเพลงค่ายหนังค่ายละครหรือช่องต่างๆเนี่ยก็มีโซเชียลมีเดียไว้คอยโปรโมทมี YouTube มี Facebook มี Instagram ไว้คอยโปรโมทผลงานหรือว่า ดาราในสังกัดของค่ายเขาดังนั้นนักข่าวบันเทิงเนี่ยก็ไม่ได้เป็นพื้นที่ที่สื่อหรือดาราหรือค่ายหนังค่ายเพลงค่ายละครเนี่ยต้องพึ่งพาอีกแล้วนะครับ หรืออีกนัยหนึ่งเนี่ยผมว่าตลอดเวลาที่ผ่านมาเนี่ยเอาจริงๆสื่อบันเทิงก็ไม่ค่อยลงเรื่องผลงานหรือเรื่องในทางที่ดีของพวกเขาอยู่แล้วก็ต้องยอมรับกันนะครับว่าเขาก็ไม่รู้ว่าจะง้อนักข่าวบันเทิงหรือว่าต้องคอยเอาอกเอาใจกันไปทำไม แต่เข้าใจก่อนนะครับว่าตรงนี้เนี่ยผมก็ไม่ได้เห็นด้วยกับการที่จะต้องมีการ ด่าหยาบคายกันรุนแรงทั้งฝ่ายนักข่าวหรือว่าฝ่ายดารานะครับอย่างที่รู้กันว่านักข่าวบันเทิงกับดาราเนี่ยก็เหมือนลิ้นกับฟันหรือไม่บางทีก็ถึงขั้นน้ำพึ่งเรือเสือพึ่งป่าต่างคนก็ต้องต่างทำหน้าที่ของตัวเองนักข่าวก็ต้องขุดคุ้ยข่าวดราม่าที่มีคนสนใจมากที่สุดให้มียอดอ่านมากที่สุด ส่วนดาราเนี่ยเมื่ออยู่ในหน้าที่เนี่ยก็ต้องทำตัวให้ดีให้สัมภาษณ์พูดจาดีเพราะว่านั่นก็แลกมาด้วยราคาค่าตัวที่ค่อนข้างแพงของพวกเขานะครับ ทางที่ดีเนี่ยผมว่าก็คือเอาใจเขามาใส่ใจเรา ดาราก็ต้องรู้ว่านักข่าวเนี่ยเขาก็โดนบีบมาจากต้นสังกัดเหมือนกันว่าต้องให้ทำข่าวให้เช้าให้แรงให้มีคนอ่านยอดอ่านเยอะๆส่วนนักข่าวบันเทิงเนี่ยก็ต้องลองคิดดูว่า ถ้าตัวเองเนี่ยเป็นดาราอยากให้คนเนี่ยมาถามคำถามแบบนั้นแบบนี้ไหมถามว่าทำไมเลิกกับแฟนทำไมมีแฟนใหม่ทำไมอย่างนั้นทำไมอย่างนี้ ถ้าเราเนี่ยไม่ชอบที่จะถูกถามแบบนั้นผมว่าดาราเขาก็คงรู้สึกแบบเดียวกันครับและผมว่าที่สำคัญกว่านั้นเนี่ย ถ้าเรารู้ว่าเขาเลิกกันเพราะอะไร มันจะมีประโยชน์อะไรกับชีวิตเราครับก็คงไม่มี ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับฟังแล้วกลับมาพบกันใหม่กับ Pop Culture Podcast
และนี่คือ Pop Culture Podcast ติดตามตอนใหม่ได้ใน beartai POD